วันนี้ก็มาอ่านมังงะกันนะครับ หมาใหญ่ไส่เต็มลำ ป้ำไม่ยั้ง เอ๊ะ ขอโทษนะคะ คุณตั้งใจจะพูดอะไรกันแน่ สถานที่แสนบริสุทธิ์แห่งนี้ ไม่เคยมีชายใดอย่างกายเข้ามาได้ที่นี่เป็นป้อมปราการสำหรับเหล่าหญิงสาวบริสุทธิ์อย่างพวกเธอ แต่บัดนี้พวกเธอนั้นกลับถูกช่วงชิงความบริสุทธิ์ไปโดยพวกสตอเกอร์ ดังนั้นฉันจึงได้ตัดสินใจสร้างมาตรการป้องกันแบบพิเศษขึ้น เพื่อปกป้องความเสพสุขของบ้านหลังนี้ นี่เลยขอให้ฉันได้แนะนำให้พวกเธอรู้จักกับชายผู้ที่จะมาปกป้องหุบเขามาของเดอะนับแต่นี้ไปผู้ชาย ว้าย ไม่มีปริศนาใดๆบนโลกนี้ ที่เขาไม่ได้ หบหบโอ้โดงเงาว่าโคตัว หรือนักสืบเห็ดนั่นเอง ว้าย ทะทักทายสาวๆหน่อยสิเพื่อน อ๋อโอฉันเอคือ คิดไม่ออกเลยวุ่นว่าจะพูดอะไรออกไปดี โอ้ใช่แล้ว ใครมันก็แย้มกับพวกเธอ ฉันจะควักไส้มันออกมาเอง อาแฮมทุกคน เอ็ม น่าน่ารักจัง มิสเตอร์เฮโอเดได้ชิแฮม เธอกำลังมองฉันอยู่ ต้องทำตัวให้น่าเกรงขามเข้าไว้ก่อนจะได้ดูดีเท่ฮิฮิใครมันกล้าแย้มกับพวกเธอ ฉันจะควักไส้มันออกมากองกับพื้นเอง จ้ากูขอฝากอ่านก่อนเลยแล้วกัน หนูกลัวแล้วง่า นี่ฉันพูดอะไรออกไปกันเนี่ย หมายความว่ายังไง ไม่เห็นด้วยกับฉันงั้นเหรอ ประเด็นไม่ใช่ ตรงนั้นสักหน่อย ฉันไม่เคยเห็นใครที่น่ากลัวขนาดนั้นมาก่อนเลย ฉันกลัวเขามากกว่าพวกสตอเกอร์ซะอีก งั้นลองคิดกลับกันสิ ถ้าเธอเป็นพวกสตอเกอร์จะคิดยังไง มิสเตอร์เป็นชายรูปร่างยักษ์ เหมือนมีหมาตัวใหญ่คอยเฝ้าบ้านให้ ไม่รู้สึกปลอดภัยกันเหรอ อีน่าคิดนะ ก็ได้ แต่ว่า มีอยู่หนึ่งเงื่อนไข พวกเขาไม่ผิดหรอก คุณต้องเข้าใจพวกเขาหน่อย ก็เป็นผู้หญิงกันหมดนี่นา ดังนั้นคุณต้องอยู่ข้างนอกนี่ตั้งแต่ตอนหกโมงเย็นถึงแปดโมงเช้า โอเค ลุงโอลิเวอร์ ผมเกลียดแม่งอะ แล้วผมก็ไม่ชอบการแคมปิ้งด้วย ผมสัญญาว่าจะอยู่เงียบๆ จะทำตัวเป็นอากาศ เหตุให้ผมนอนข้างในเถอะนะ ที่ผมต้องการก็แค่ที่สำหรับซุกหัวนอน จะให้ผมนอนใต้บนไดก็ได้นะ เออ ตื่นจากฝันได้แล้ว แกเป็นแฮร์รี่ฮอตฟอตหรือไง แล้วแกก็แสดงละครให้มันดีๆหน่อย พวกเธอกำลังมองอยู่นะ เออ ครับ ขอบคุณสำหรับความช่วยเหลือทุกอย่างนะครับ เอ๊ะ โอ้ ไม่เป็นไร แน่นอนอยู่แล้วครับ ไม่ต้องห่วง ผมจะดูแลทุกคนให้เองครับ ฮ่าฮ่าฮ่า รู้สึกตะหงิดตะหงิดใจ อึด อึด เช้านี้อากาศสดใสจริงๆเลย อู้ อึบ อะ โอ้พระเจ้า ก็จบไปแล้วครับสำหรับมังงะหมาใหญ่ไส้เต็มลำ ปั๊มไม่ยั้ง